วันนี้ตื่นแต่เช้า จะเอามอเตอร์ไซค์ไปไร่บนดอยครับ แต่เกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง ไปชมกันครับ คลิปนี้ชมภาพธรรมชาติแนวผจญภัยหน่อยครับ อธิบายไม่ถูก ว่ามันสวยตื่นเต้น หรือว่าตลกกันดีครับ คลิปนี้ก็ ปะปนกันไปครับ เจ็บไปหัวเราะไปแล้วก็ตื่นเต้นนะ อธิบายไม่ถูกครับ เชิญผู้ชมรับชมไปด้วยกันเลยครับ ดูระหว่างทางแล้วผมก็คิดอยู่ในใจนะว่า มันจะไปรอดหรือเปล่า ก็ย้ำตลอดเวลานะครับว่าเขามั่นใจแค่ไหนครับ แต่พอ ขับไประยะหนึ่ง ถนนมันลำบากมากครับ คิดว่าจะไปไม่ไหว ก็เลยว่าเปลี่ยนแผนนะครับ ก็จะไม่ไปไร่ที่อยู่ บนดอยที่ไกลมากๆแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนว่าจะลง ดูไร่กับคนที่รู้จักกันนะครับ ซึ่งเป็น ไร่ที่อยู่ระหว่างทางนะครับ ดูข้างทางด้านขวามือนะครับ ที่จะแยกไปไร่ข้างทาง เป็นหุบเหวนะครับ อันนี้ก็ขับลงไปด้านขวามือนะครับ แต่ทางมันชันนะครับ แล้วก็อีกด้านขวามือก็เป็นหุบเขานะฮะ ผมว่าเขาขี่เร็วไปนะครับ หรือว่า เขาชะลอรถไม่ได้ผมก็ไม่ทราบอ่ะ พอขี่ไปขี่ไป ชันจนชนิดที่แกบ่นว่า ผมไปชิดตัวแกมากไปนะฮะ ก็ทางมันชันขนาดนั้นนะฮะ
อันนี้ไปไล่ใครคนนี้ไปไล่ยา
ก็ ผลปรากฏว่าขี่ไปนิดเดียวปึ๊บนะฮะ รู้ตัวอีกทีก็ อยู่ข้างทางแล้วนะฮะ
อะไรอ่ะ
มาอย่างเท่นะ จะจะจะตกดอยแล้วจะไปขึ้นไป
วิ่งขึ้นมา
จะไปมาตกน่าจะตกดอยแล้ว
ทำไม
ไปอ่ะตกเอาไปเลย
ไปไม่ได้ ขาติด ขาติด
พักเท้าดอกกับ
เอาขาออก พอเอาขาออก
มันยังได้นะก็ขี่มาดีๆอย่ามาล้มวะ มาเลย
เจ็บก็เจ็บตลกก็ตลกครับ <laughs> เรียกให้น้องสาวมาช่วยจะได้ยินยังไงครับ เพราะว่าอยู่ห่างไกลมากนะครับ
ใส่ทำไมอ่ะ
มาคนเดียวก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
เออ
ก็ยังโชคดีอยู่นะครับ ที่ทั้งรถทั้งผมไม่ได้ลงไปในหุบเหวที่เป็นข้างทางนะฮะ
ต่อไม้มาถึงมาแค่ก็ขันมาแค่ก็
ก็
ดู
คลิปนี้ก็หัวเราะกันไปนะฮะ
ไปเลย
เจ็บนิดหน่อยครับ ที่ขาเป็นแผลนิดนึงฮะ เดี๋ยวก็หายฮะ
เจ็บไหม
เจ็บแต่มันไม่มีแผลนี่ พอละ ลงไปแล้ว
นี่ไงค่ะตรงนี้
ไปก็ได้
<laughs> ก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับ ยังมีบุญอยู่นิดหนึ่งครับ ไม่ลงไปข้างทางนะ ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนกันว่าผมกับตาจะไม่ ซ้อนท้ายกับสองคนนี้กลับแล้วนะฮะ เราจะเดินทางลัด เก็บภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะฮะ ช่วงนี้ก็อยู่บนดอยประมาณสิบคลิปนะครับ คลิปหน้าจะชมภาพบรรยากาศของ ไร่นะครับ ซึ่งเขาปลูกอะไรกันหลายอย่างนะครับ เราจะดูว่าเขาปลูกอะไรกันบ้าง ซึ่งดินนี่ดีมากนะครับ เป็นผุยผงเลยนะครับ แล้วก็ดูว่าเขาปลูกอะไรบนไร่นั้นบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
苏草那娘的嘛吃了的米苏片。妈，飘上个暖，好我牛看妈。少年了，我牛妈，咱娘，咱娘来你好喵，我来的。
Lebushenu ngatiga Sinyalai tanah su ino keni
谢谢。娘啊哈，
yasanya Acho amata
我俺妈老娘来你好娘就业。
leku ge monge ali jaya tao ngwe ngwe joluma da o
俺妈老家怕嘛，
Dele bushenu mine
除了送娘让，
yesanya ama o kinye
人家来好为么子下让让。
ama ko bijela ata ole pakunge
啦，我下让你来嘛给娘来你娘，谢谢娘。
ata komaya moho hosa samia nahaba hosa samia nahaba Dele bushenu ngatia
莫那怕嘛出。
Acho amata
莫娘来女好啊娘，莫出来嘛不娘来好为么？
lekuga yamonge ali jeya taho ngwe ngwe salma da o.
莫那怕出来嘛不娘来女好啊娘，好为莫刚下的马路。人家一来为莫刚下的道路。